สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถกันนะครับคลิปนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแท้ของ Toyota Vigo ที อาร์ ดี ตัวนี้เป็นล้อเวอร์ชันสองนะครับเป็นล้อขอบ สิบหก นะครับล้อตัวนี้นะครับคุณสามารถใส่ได้กับรถ Toyota Vigo และ Revo ที่เป็นตัวเตี้ยนะครับห้ารูน็อตได้ทันทีเลยนะครับล้อตัวนี้เป็นล้อแท้นะมีคำว่า ที อาร์ ดี อยู่ที่ขอบล้อ นะครับล้อสภาพสวยๆนะครับไม่มีตำหนิเลยนะครับเก็บรักษาอย่างดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะ ตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบ สิบหก นะครับขอบ สิบหก นิ้วนะกว้าง หก นิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ สี่สิบ นะครับแล้วก็ล้อตัวนี้มีตาโตโยต้าด้วยนะครับชัดเจนนะนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนทักมาได้นะสินค้ามีบริการของเก่าเรารับเทิร์นด้วย นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเจนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ